สวัสดีครับสำหรับสมาชิกกลุ่ม VIP นะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำนะครับวิธีการทำสำเนานะครับไฟล์ Form Web App นะครับไปใช้งานนะครับ เมื่อท่านได้ลิงก์นะครับที่แชร์ในกลุ่มแล้วนะครับ ให้ท่านเปิด Google ขึ้นมาแบบนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วให้ไปที่ Google Drive นะครับ แล้วก็ไปทำการสร้างโฟลเดอร์มา 1 โฟลเดอร์นะครับ เพื่อจะใช้ในการอัปโหลดไฟล์นะครับ ไปที่ใหม่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็นโฟลเดอร์นะครับ จากนั้นนะครับท่านจะตั้งชื่อนะครับโฟลเดอร์ว่าอะไรก็ได้นะครับ เช่นนะครับ ใช้ในการอัปโหลดไฟล์แบบนี้ก็ได้ครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มสร้างครับ เมื่อสร้างเสร็จนะครับท่านก็จะได้โฟลเดอร์อัปโหลดไฟล์ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วให้ท่านนะครับเปิดแท็บใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็วางลิงก์นะครับที่ได้รับมาจากกลุ่ม VIP นี้นะครับ ลงท้ายมันจะเป็น slash copy แบบนี้ให้กดปุ่ม enter เลยครับ แล้วก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้กดปุ่มทำสำเนานะครับ กดปุ่มทำสำเนานะครับ พอกดปุ่มทำสำเนาเสร็จนะครับ ท่านก็จะได้นะครับไฟล์ Google Sheet ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แต่จะมีชื่อตรงนี้สำเนาของเห็นไหมครับ แชร์กลุ่ม VIP นะครับ ท่านก็ลบออกเองนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ลบออกไปเลย แบบนี้นะครับ Form Web App นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้ไปที่เมนูส่วนขยายนะครับ แล้วท่านจะเห็นคำว่า App Script นะครับ คลิกเปิด App Script ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับ ในไฟล์นี้นะครับก็จะมีรหัส .gs นะครับกับ index นะครับ ให้ท่านมาที่นะครับรหัส .gs ตรงนี้นะครับบรรทัดที่ 15 ผมใส่คำว่า 3x ไว้นะครับ ให้มาที่ตรงนี้ครับ มาที่ โฟลเดอร์อัปโหลดไฟล์ดับเบิลคลิกขึ้นมาแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้ Copy นะครับ ID ด้านบนนี้นะครับเนี่ย ID นะครับหลังโฟลเดอร์ slash เนี่ยนะครับคลิกขวา Copy เลยครับ คัดลอกเสร็จนะครับ มาที่สคริปต์นะครับบรรทัดที่ 15 นะครับ ให้ทำการลบ 3x นี้ออกนะครับ แล้วก็ Ctrl V ลงไปแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ รูปภาพนะครับที่ใช้นะครับเป็น หัวฟอร์มนะครับ ท่านก็นะครับจะต้องอัปโหลดไฟล์นะครับขึ้นมานะครับ แล้วก็แชร์นะครับ อันนี้อยากให้ไปดูนะครับ การทำเว็บแอปเริ่มจากศูนย์นะครับจนถึง ฮีโร่นะครับ zero to hero นะครับว่า ถ้าเอารูปเข้ามานะครับจะไปแก้ตรงไหนยังไงนะครับ พอได้รูปมาท่านก็จะต้องแชร์นะครับ แล้วก็เอา ID ของรูปนะครับมาใส่นะครับ ตรงนี้นะครับในสคริปต์นะครับ ก็คือในไฟล์ index นะครับ ในไฟล์ index นะครับ รูปที่เราจะต้องเอามาแทนที่นะครับ จะอยู่ตรงบรรทัดที่นะครับเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ บรรทัดที่ 26 img src นะครับ ตรงนี้นะครับ ท่านเอา ID ของรูปท่านนะครับ ID เท่ากับเนี่ยนะครับ1นะครับลบออกนะครับ มาจะถึงตรงนี้ นะครับ เอารูปของท่านมาใส่แทนนะครับ ไม่งั้นมันจะเป็นครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่ออยู่นะครับ ให้เอา ID ของรูปมาใส่ตรงนี้แทนนะครับ มันก็จะเป็นรูปของท่านนะครับ หรือถ้าท่านไม่อยากโชว์รูปท่านก็คอมเมนต์บรรทัดนี้ไว้ก็ได้นะครับ ก็คอมเมนต์ไว้นะครับก็ได้นะครับ พอทำเสร็จแล้วนะครับ ให้ท่านกดปุ่มบันทึกนะครับ บันทึกเสร็จนะครับ ให้ท่านมาตรงนี้นะครับ การทำให้ใช้งานได้นะครับ แล้วก็เลือกเมนูแรกก่อนนะครับ เลือกเมนูแรกนะครับ แล้วก็มากดปุ่มข้างล่างนะครับ การทำให้ใช้งานได้แบบนี้นะครับ มันจะมีการตรวจสอบสิทธิ์นะครับ ให้เรา อนุญาตนะครับ การเข้าใช้อีเมลก่อนนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ คลิกให้สิทธิ์เข้าถึง นะครับ เลือกอีเมลของเราครับ จากนั้นไปที่ขั้นสูงครับ แล้วก็ไปที่บันทึกข้อมูลไม่ปลอดภัยนะครับ แล้วกดปุ่มอนุญาตนะครับ พออนุญาตเสร็จนะครับ เราก็จะได้ลิงก์เว็บแอปไปใช้งานก็คือลิงก์นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะคลิกทดสอบดูนะครับ เนี่ยครับก็จะได้ลิงก์แบบนี้นะครับ เนี่ยรูปให้ท่านไปเปลี่ยนตรงนี้เป็นรูปของท่านเองถ้าท่านจะใช้นะครับ เสร็จแล้วผมจะลองทดสอบกรอกข้อมูลดูนะครับ สมชาย นะครับ เรียนดีนะครับ เบอร์โทรนะครับ ดูซิว่าข้อมูลจะทำงานไหมนะครับ แล้วก็ที่อยู่นะครับ บ้านเลขที่นะครับ แล้วก็ลองเลือกไฟล์อะไรก็ได้นะครับ ทดสอบดูนะครับสำหรับผมเลือกไฟล์นี้นะครับ จากนั้นกดปุ่มบันทึกข้อมูลนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ รอสักครู่นะครับ พอสำเร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นบันทึกเรียบร้อยแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเคลียร์ฟอร์มทั้งหมดเป็นค่าว่างนะครับ จากนั้นนะครับท่านก็มาเช็คตัวนี้นะครับ ค่าก็จะนะครับบันทึกลงที่ Google Sheet แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนรูปภาพก็จะถูกบันทึกในโฟลเดอร์นะครับอัปโหลดไฟล์นะครับ ที่เราเอา ID ตัวนี้นะครับไปใส่ในสคริปต์นะครับ ก็นะครับหวังว่านะครับ โปรเจกต์นี้นะครับน่าจะเป็นประโยชน์กับสมาชิกนะครับ ในการเอาไป ใช้งานต่อยอดนะครับ ขอให้มีความสุขนะครับในกลุ่ม VIP ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ